รุ่นท็อปสุดที่ราคาหายจากรถใหม่ไปถึง สามแสน ค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนจะพามาชมรถ Mitsubishi Mirage นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น จี แอล เอส Limited นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ของรุ่น Mirage ค่ะ ตัวนี้นะคะฝนได้มาเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ กับราคาที่เร้าใจมากๆนะคะสำหรับรุ่นท็อปตอนนี้นะคะ ราคาออกป้ายแดงมานะคะ อยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะคะฝนพิเศษให้ลูกค้านะคะ อยู่แค่เพียง สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นท็อปนะคะ มีสเปคและออปชั่นที่ full option ขนาดไหนนะคะ น่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เจ้า Mirage ตัวนี้นะคะ มาแบบ full option สุดๆนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ สลับรังผึ้งสีดำนะคะ กันชนหน้านะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ชายกันชนหน้านะคะ พร้อมสเกิร์ตนะคะ ชายกันชนตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะคะ แล้วก็ไฟ daylight นะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟหน้านะคะ หรูหราค่ะ เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ สำหรับซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ สี two-tone นะคะ ตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางก็คือ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ฝนต้องบอกก่อนว่าทางเรานะคะ ได้เปลี่ยนยางให้ลูกค้านะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ออกไปได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ประหยัดงบในการออกรถไปอีกเยอะเลยค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมตกแต่งด้วยไฟนะคะ ตรงกระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี ค่ะ มือเปิดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ กุญแจเป็นแบบคีย์เลสนะคะ ลูกค้าสามารถนำกุญแจไว้ใกล้ตัวแล้วก็กดปุ่มนะคะ สามารถเปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะตัวเสาอากาศนะคะ ก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ เพิ่มมานะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านหลังนะคะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมโลโก้แบบโครเมียมของมิซูแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นมิราจนะคะ ตัวสวิตช์เปิดฝาท้ายนะคะ เป็นแบบ keyless เช่นกันค่ะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ ฝนจะพาลูกค้ามาชมด้านในนะคะ ว่ามิราจคันเล็กขนาดนี้ แต่ออปชั่นหรูหราขนาดไหนค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเรากด keyless หนึ่งทีนะคะ กระจกมองข้างก็จะเปิดออกมานะคะ เรามาชมด้านในกันค่ะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้จากศูนย์มาเลยนะคะ กุญแจนะคะก็จะเป็นแบบ Start Stop Engine นะคะ คันนี้นะคะเราได้เลขไมล์มานะคะ ไมล์แท้นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลค่ะ ยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะคะ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในตัวท็อปนะคะ ก็จะมี cruise control นะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่เชื่อมต่อกับวิทยุเครื่องเล่นนะคะ ก็จะมีบลูทูธรับและวางโทรศัพท์ แล้วก็ตัวเร่งและเบาของเครื่องเสียงนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังค่ะ สำหรับอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะมี เอส อาร์ เอส สองจุดนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ ถุงลมนิรภัยสองใบนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวเครื่องเล่นนะคะ ฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกับความบันเทิงนะคะ ก็จะมีวิทยุบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ Apple CarPlay ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะคะของ iPhone นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อแล้วก็รองรับโทรศัพท์กับมือถือของลูกค้าได้เลยนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะก็จะเป็น Air Digital ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังค่ะ ที่วางแก้วด้านหน้าสองตำแหน่งค่ะ ที่วางแก้วอีกตำแหน่งนะคะ หลังเบรกมือค่ะ ที่บังแดดนะคะสองข้างจะมีกระจกตกแต่งอยู่ด้านขวามือนะคะของคนขับค่ะ สำหรับด้านขวามือของคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเบรกกันลื่นไถลค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพับและปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รหัสเครื่องยนต์นะคะ สาม เอ เก้าสอง Dot My Wake ค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็น สาม สูบค่ะ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซีค่ะ ตัวนี้นะคะแรงม้าสูงสุดถึง เจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ ที่รอบ ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ รองรับน้ำมันสูงสุดคือ อี ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ อัตราประหยัดน้ำมันนะคะ สูงถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรค่ะ หลังจากที่ฝนพาชมรถรอบคันแล้วนะคะ ฝนขอแนะนำโปรโมชั่นอีกสักนิดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ รุ่น TOP สุดนะคะ จี แอล เอส Limited ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว TOP ที่สุดของรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Eco Car ไหนๆก็จะซื้อแล้วนะคะ ลองเลือกเป็นตัว TOP ดูนะคะ เพราะว่าได้ทั้งฟังก์ชันนะคะ ออปชันที่อำนวยความสะดวกด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกก็แต่งด้วยล้อแม็กตามสเปคของศูนย์เรียบร้อยนะคะ ราคานะคะก็พิเศษสุดๆค่ะ อยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ เริ่มต้นที่ผ่อนอยู่ที่ หกพัน นะคะ ลูกค้านำเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ ฝนยินดีให้คำปรึกษานะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์ เรื่องการออกรถนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ในประเทศไทยก็สามารถเช่าซื้อได้ค่ะ เบอร์ของฝนและทีมงานจะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจต้องการมาทดลองขับนะคะ search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะคะ หรือจะ add ไลน์หาฝนแล้วก็ทีมงานตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ